กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับท่านผู้ชม แม่เลียนนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับท่านผู้ชม เป็นตาย้านครับท่านผู้ชมเป็นตาย้านแฮงเพิ่นว่า ยืนอยู่กลางป่าเพิ่นครับท่านผู้ชมยืนอยู่ในป่าเนาะครับเนาะ มากับเด็กน้อยสองคนครับ มาซี้ใส่ทะเบียนรถอีกแล้วครับอย่าลืมเด้อว่าซั่น อย่าลืมเด้ออย่าลืมซื้อเอาเด้อว่าซั่นครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกเลข3ตัวของแม่เลียนอีกครับท่านผู้ชมเนาะ สงสัยเลขทะเบียนรถแม่เลียนนี่เข้าแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเพิ่นว่า ไปรับชมรับฟังกันครับว่าแม่เลียนสิบอกเลข3ตัวเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะงวดวันที่16กันยายนพศ2565นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงสิโทรสัมภาษณ์แม่เลียนครับเพิ่นอยู่กรุงเทพครับ เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่เลียนนี่เพิ่นก็ฝันแม่นครับฝันแม่นอีหลีครับก็ยอมรับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกันครับว่า ผีหน้าผู้ชายร่างใหญ่สูงดำมากับเด็กน้อยนี่ มาบอกเลข3ตัวเด็ดๆเป็นตัวใดครับ สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยเนาะครับใกล้สิฮอดมื้อแล้วครับแม่เลียน เป็นจังไดเนาะฝันอยู่บ่ครับแม่เลียนครับ
ฝันอยู่
ฝันว่าจังไดครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับ
ฝันเห็นตั้งแต่ผู้เฒ่าล่ะก็ว่าไป ป่าไปหยังล่ะไปเห็นผู้เฒ่า มันยืนอยู่นำกันอยู่
ครับ
ยืนนำกันสองคน
ครับ
เพิ่นเลยว่านั่นอย่าหลงเด้อเพิ่นว่าสิบอกไว้เพิ่นว่าเฮาเอ้าคือว่าจังซั่นว่าหลงหยังน้อวะ ตื่นขึ้นมาโอ้ว่านอนตื่นขึ้นมาโอ้เพิ่นว่าเพิ่นสิว่าทะเบียนรถคันนั้นบ่เพิ่นว่าอย่าหลงเด้อเพิ่นว่า
ครับ ทะเบียนรถ
เพิ่น
เวฟแดงบ่ครับ
ทะเบียนรถคันสีแดงนั่นอย่าหลงเด้อเพิ่นก็บ่ได้ว่าคันสีแดงไดเพิ่นว่าอย่าหลงเด้อเพิ่นว่า
ครับโอ้
ที่โตบอกไว้นั่นอย่าหลงเด้อเพิ่นว่ามันเป็นผู้เฒ่า
ครับมันผีหน้าบ่กะว่า
เพิ่นพาลูกพาหลานเพิ่นไปคนเฒ่ากว่าผีหน้าอยู่
โอ้เฒ่ากว่าผีนา
แต่ว่าหากผู้ใจจอยคือเก่านั่นแหละใจจอยสูงๆแต่ว่าเพิ่นน่ะเฒ่ากว่านั่นอยู่ผีหน้าน่ะเพิ่นอยากหนุ่มแน่นะ
ครับ ครับครับครับ
หรือสิแม่นเพิ่นก็บ่จักดอกคือสิแปลงกายแปลงหยังเป็นอันนี้แต่ว่าคนใจจอยของบางหุ่นคือกันหมด
ครับ
หน้าตาก็คล้ายๆกันเพิ่นอยากเฒ่ากว่าแน่นะ
ครับ โอ้
เพิ่นพาหลานเพิ่นไปย่างลัดมาหาเฮานี่ล่ะ
อืมย่างมาหาแม่เรียนนี่ล่ะบ่
แม่น
ครับ
เพิ่นย่างลัดมาเพิ่นก็ย่างอย่าทันเท้าอย่าทันเท้าสิไปไสนั่นเพิ่นว่า
ครับ
หลบมาหลบมาเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยย่างหลบมาเพิ่นก็ว่าอยู่หั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ สิไปไสเพิ่นว่าอย่าทันเท้าเพิ่นว่าหลบมาพี่เพิ่นว่า
ครับ
หยุดหยุดเพิ่นว่าอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่าก็เลยหยุดเพิ่นก็เลยว่าอย่าหลงเด้อเพิ่นว่า
ตัวไหนล่ะครับแม่เรียนตัวไหนครับ
ก็สิว่าอย่าหลงเด้อสิบอกไว้นั่นก็สิแม่นรถคันแดงนั่นตัวย่านแม่น เพิ่นบอกมีในอยู่เพิ่นว่า แปะแปะแปะเพิ่นว่าแต่งี้แต่เพิ่นว่าแปะเอาน่ะเพิ่นว่าจังซี่
ครับครับ
เพิ่นก็เลยบอก เพิ่นว่าแปะเอาแปะเอาเพิ่นว่าย่านแม่น ย่านแม่นเพิ่นมาสองคนย่านแม่น298อยู่
298เนาะ
แม่น
ครับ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 โอ้แต่ก็ทะเบียนรถคือเก่าตัวละแม่เรียนเนาะ
แม่น
อืมทะเบียนรถนี่อิหยังครับบัดหา FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ทะเบียนรถแม่เรียน ที่ถูกมา
2983
2983เนาะ
แม่น
6 6กไก่มม้านำครับ 6 กไก่มม้า
ฝันเท่านั้นล่ะก็สะดุ้งตื่นขึ้นที่แรกว่าสิไปก็เลย
อืม สิไปไสล่ะแม่เรียน
อันนั้น ที่แรกว่าสิย่างกดว่าย่างไปไสดอกไปในป่าในหยังล่ะอย่าไปอย่าไปลุกมาลุกมาพุ่นน่ะ
ครับโอ้
เพิ่นบอกให้ลุกมาก็เลยลุกมาว่าหยุดอยู่หั่นเพิ่นว่าอย่าสิไปไสเพิ่นว่า
ครับ ครับครับครับ
เพิ่นก็มาบอกเพิ่นว่าอย่าหลงเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้อย่าหลงสิบอกไว้เด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยว่าแปะนั่นล่ะแปะน่ะมันก็เป็น อันนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ชี้มือขึ้น ชี้มือขึ้น เห็นแปดนะ
ครับโอ้ ชี้มือขึ้น
ชี้มือขึ้นชี้มือขึ้นแปด เพิ่นว่าพี่นี่แปดแปดเพิ่นว่าจั่งซี้นะแปดเด้อเพิ่นน่ะ
ครับ
เด็กน้อยเพิ่นก็ย่างมาสองคนย่านแม่น298เพิ่นบอกตัวเดียวคือเลขแปดนะ
298 โอ้บอกตัวเดียวเป็นเลข8
แม่น
โอ้แสดงว่า 8ยังอยู่
แต่ว่า 298บ่ว่า
ครับครับครับ
แต่ว่าก็อย่าหลงโตที่บอกโตก่อนนั่น
ครับ
แล้วอยู่ในทะเบียนรถย่านแม่นมันออกย่านมันมี29 26 298คันเลขสามตัวน่ะนะ
ครับครับผม
บัดนี้ก็ซื้อเอานำแน่อันนี้19ก็ซื้อเอานำแน่เด้อ
19มาได้ไสอีก
มีเท่านี้ล่ะบ่หลายดอก
ครับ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  โอ้19นำเนาะ
แม่น
19มาได้ไสล่ะแม่เรียนบาดนี้คือจั่งบ่มีในทะเบียนรถ
เด็กน้อยเพิ่นจูงเด็กน้อยมานำเด้ผู้หนึ่งย่านมันมี91นำน่ะ2 298ก็เอา
โอ้298เนาะ
26 29มีแค่นี้ล่ะเลขเท่านี้ล่ะ
ครับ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 ผม
มันบ่หลายดอก
อันบาดนี้ ผีหน้าหัวหยอง 2-3มื้อนี่บ่ได้มายืมรถยืมหยังบ่แม่เรียน
บ่เพิ่นมีตั้งแต่ผู้นี้ล่ะเพิ่นมาเพิ่นว่าอย่าหลงเด้อที่บอกไว้เพิ่นว่า
ครับครับครับ
แต่ว่าคนก็จ่อยๆสูงๆแต่ว่าเฒ่าแน่น่ะนะ คล้ายๆผีนานั่นล่ะคล้ายๆเพิ่นนั่นล่ะผู้ชายน่ะนะ
ครับโอ้อาจสิเป็นเพิ่นก็ได้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิไป ได้กว่ามาหาได้กว่าอันผู้เป็นเมียอยู่
ครับครับครับ
ผู้ชายเพิ่นมาหา
อืม
เพิ่นสิมาได้กว่าอยู่แต่ว่าความฝันน่ะนะแค่นั้นล่ะก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น
โอ้ครับ ครับครับโอ้ยขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับ ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC กับบ่าวแอมเราทงไปเสี่ยงโชคอีกเนาะ ว่าหันกันทั้งล่างทั้งบน
จ้าก็ให้ ซื้อเบิ่งเด้อซื้อเอาแน่
ครับครับแม่เรียน
ซื้อเบิ่ง
ครับผม โอ้ยขอบคุณครับแม่เรียน
จักสิออกบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อแต่ว่ามันฝันน่ะนะมันฝันซ้ำหลายเทื่อ
โอ้มันฝันครับ ครับครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับแม่เรียน
ก็มีแค่นั้นล่ะลูกบ่ได้ฝันอิหยังหลายดอกฝันแค่นั้นล่ะ
อืมฝันแค่นี้เด้อครับ FC เนาะแม่เรียนก็ฝันสั้นๆบ่ได้ฝันยาวครับท่านผู้ชม ครับผมแม่เรียนขอบคุณหลายๆครับ
เออจ้า
ครับขอบคุณครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า จ้าหวัดดีจ้า
ครับ ครับผมครับผมครับผม เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่เรียนเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม ผี ผู้ชาย ร่างสูงใหญ่ดำครับท่านผู้ชม มาหามาครับเล็กน้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิจดตัวเลขของแม่เรียนไว้แคปหน้าจอครับ3ตัวครับท่านผู้ชมบอก3ตัวครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับทะเบียนรถแม่เรียนครับท่านผู้ชม6กไก่มม้า2983 2983ครับ ผีหน้ามาย่ำผู้ชายร่างใหญ่สูงดำครับ ยืนอยู่กลางป่ามากกับเล็กน้อยครับบอกเลขตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ298 298แล้วก็19 19นี่แม่เรียนเพิ่นว่าซื้อกันไว้นำแน่ครับ เพราะว่า29มันอาจจะลดลงมาเป็นเลข1ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2565 ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับท่านผู้ชมเนาะก็เข้ามาหลายงวด งวดนี้ก็สิไปไสบ่รอดครับท่านผู้ชม อยู่อิงติ่งทะเบียนรถคือเก่าครับ 298 298เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ตัดเลนเอานำครับท่านผู้ชม ตัดเลนเอานำครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมบ่ทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิงของดีครับ บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปเบิงกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ ได้มีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปาก3เทื่อ ลูบปาก3เทื่อนะครับ ทาปาก3เทื่อทาคิ้ว3เทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัว3ครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ